แจ้งเตือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบลงทะเบียนก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้สิทธิ์อะไรลงทะเบียนได้ที่ไหนมาฟังกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับเกดเหมือนเช่นเคยนะคะที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดค่ะแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้ผ่านช่องทาง YouTube ด้วยนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นมีการขยายเวลานะคะให้สิทธิ์ ช่วยเหลือนะคะกลุ่มนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ยังสามารถลงทะเบียนได้แต่จะต้องลงทะเบียนภายในเดือนกันยายนนี้เท่านั้นสำหรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะจะมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไรลงทะเบียนได้ที่ไหนรวบรวมอยู่ในคลิปนี้แล้วก่อนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เนื่องจากมาตรการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะซึ่งทางครม.เนี่ยเขาได้มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะคะให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนโดยขยายไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ3เดือนด้วยกันก็คือตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมในอัตราค่าน้ำประปานะคะวงเงินครัวเรือนละ100บาท กรณีใช้เกิน100บาทแต่ไม่เกิน315บาทนะคะแล้วก็สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีเนี่ยไม่เกิน50หน่วยโดยจะช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนตามที่ระบุไว้ในใบแจ้งค่าไฟฟ้านะแต่ไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อบิลกรณีที่ใช้เกินนะคะก็จะไม่ได้รับสิทธิ์จากมาตรการนี้เนี่ยทางรัฐเขาก็แจ้งเตือนนะคะมายังผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้นะคะ สำหรับผู้ถือบัตรคนจนนะคะที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟไว้แล้วนะคะจะได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยและส่วนใครที่ไม่เคยได้นะคะและก็อยู่ในกฎเกณฑ์นะคะที่จะได้รับสิทธิ์สามารถลงทะเบียนได้นะคะโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของกทม.นนทบุรีและสมุทรปราการที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำและส่วนลดค่าไฟได้ต่อเนื่องนะคะก่อนที่จะหมดเขตในเดือนกันยายนปี 2565 นี้นะคะโดยช่องทางนะคะที่คิดว่าน่าจะสะดวกกับทุกคนนะคะก็คือการเดินทางไปติดต่อสอบถามนะคะที่สำนักงานการไฟฟ้านะคะแล้วก็สำนักงานการประปาใกล้บ้านได้เลยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อไปสอบถามข้อมูลนะคะเอกสารที่ต้องใช้ได้ด้วยนะคะแต่ในเบื้องต้นถ้าใครนะคะไม่อยากเดินทางก็สามารถเข้าเว็บไซต์นะคะของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ การไฟฟ้านครหลวงนะคะแล้วก็สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานการประปานครหลวงนะคะเข้าไป ลงทะเบียนได้นะคะสิทธิ์นี้จะได้รับ1สิทธิ์ต่อครัวเรือนนะคะใครที่ต้องการสิทธิ์ตรงนี้นะคะ อย่าลืมที่จะไปลงทะเบียนค่ะ ส่วนใครได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว จะได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยค่ะ บัตรคนจนรอบใหม่อยากได้สิทธิ์อะไรกันบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์กันไว้นะคะเผื่อจะได้นำข้อมูลนะคะ รวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังผ่านทางช่องทางนี้ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ